This is haute couture, darling. Designed by Jumbo Carnation himself.
อามี
Oh, my costume just kinda came with my powers.
เสียใจ
And I'm practically seething inside about how good it looks on you.
The battle starts in 5, 4,
ไม่ ฮ่าฮ่า
3, 2, 1. All you need to do is capture the mission area.
เฮ้ย
Got it?
A shame my students aren't here to witness this lesson.
ไม่ฮอกอายอ่ะ
เร็ววันเน่
I suppose that helped.
ฮอกอายเพนนีวะ เอาไงดีวะเนี่ย ไม่ได้
เออ
อะไร
ฮอกอายโคตรแม่นเลยตัวเนี้ย ระวังฮอกอายตัวนี้แม่นนะ
โอ้เราเข้าไปยังไงนะ
เป็นเวอร์ชันวางโอเค
เอาไงดี
ต้องออมเข้าให้ได้
โอ้ ฮิว
I needed that more than I'll admit.
เป็นเวอร์ชันวางชุบไปหนึ่ง
โอ้โหลากเข้า
ลากเข้าระเบิดเชี่ย
ไหวกันไหมเนี่ย
นี่ตัวเด่น ได้อยู่
ไม่ต้องเวนอมแล้ว
This is real firepower!
บทฟังทัศนวิสัยบทฟังทัศนวิสัย
ตีเลยแล้วกันต้องตีแล้ว ปล่อยไปละ สวย ฮิวอยู่ฮิว
You know what to do, spiders.
ไปเร็วๆครับไปชีวิตค่อยเป็นตัวขึ้นมา
Don't mess with the amazing Spider-Man!
โหรีบเก็บโคตรเร็วเลยครับเนี่ย
อะไร
เขาจะแบบปั๊บกดคลิปสองอันข้ามหนีทันทีอ่ะ งั้นมาตายถ้ามากดช้าที่หนึ่งทีอ่ะ รีบไปอยู่
โอ้โหช่วยด้วยช่วยด้วย
ยืนรออยู่นะ
โอ้โห
ไปอยู่
แตก มีชุบ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่ โอ้ยลึกเกิน
ช่วยหน่อย
พอคอยปลาฮิวได้อยู่ ฮิวอยู่ฮิวโดนอยู่ฮิวโดนอยู่ เฮ้ยก็เลยไปติ
ตายโฮเดเกอร์
The moon haunts you!
ไหวปะ โอเคเปล่าไป โอ้คิวเราตายว่ะ คิวเราตายหมดแล้ว ตายกันได้ปะ
โอ้
โทษโทษโอ้โหเรียบร้อย
ระวังชุบเรื่องนี้ปอน
โอ้โหตาหลอด
โอ้เรียบร้อยเลย
ตาหลอดล็อกด้วย โหสามฮิวอะ
โอ้ไม่ตาย
Only 60 seconds left.
นิดเดียวเองเลือดเหลือหนึ่งเมื่อกี้
รอเตรียมหมดกันแล้ว
The moon haunts you!
โอ้โห
ดูปะ
จบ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 
30 seconds.
This is real firepower! Look, our next victim.
Final 10 seconds.
โอ้ชิตตาลอด ไหวไหม
We'll have to keep fighting until we have a winner.
ฮิวฮิว ฮิวไม่ทัน เดี๋ยวเขาเข้ารถไหม
มันเยอะอยู่
ขอร้องพี่เข้าทันไหมเนี่ย
The moon haunts you.
พี่หมดเรียบร้อย
โอ้โหไม่ทันเนี่ย
The current score is
เข้าทีพีไม่ทัน
2-0.
แทงมาละปอนเมนของปอนละ
ด็อกเตอร์นะ
แทงอ่ะ
โอเค
Wind, cloud, and storm, hear my command.
ที่อยู่เล่นตัวเลยดิ เล่นสวน
Round
Power is a great gift. It must be used wisely.
You know what to do, spiders. Spider-Net updated.
เออลืมไปสตอมหลุดนี่หว่า
ตอนมันก็ตั้งนานแล้วเอ้าทำไมเจ็บ อ่ะ
They'll be coming in 30 seconds.
เอา
Stay strong.
นี่เรียบร้อยนะเจ็บ อ่ะ
I'm counting on you. You have to stop them from securing the mission area.
เรามาของง่ายนะไม่รู้มีเปล่า
Most decidedly does not happen for a reason. Such newfound power.
A timely boost.
ก็เหมือนเป็นตัวออฟ
Whoever they are, they don't look friendly.
ตายเพราะทำไม
Let's do some damage.
I will always
โอ้ตายเลย
Magic is growing.
You know your spells, mage.
More powerful yet.
Any healing is good healing.
พี่ปอนเรามีตัวกันสไปเดอร์แมนอยู่ชื่อวันด้า
ได้
เป็นสไปเดอร์แมนไอ้ไม่เล่นเลย โหเราฮิวเราไม่มีฮิววงทั้งตัว น่าจะรู้ไหม
โอ้โหไม่ทันอันติไม่ทันทำไมมันง้างช้าจังวะเนี่ย
Storm clouds gather. Let's end this quick.
ง้างโคตรช้าเลยอันติทำให้อันติเร็วๆกว่านี้ไม่ได้
Against the world!
เนี่ยกว่าจะง้างกว่าจะไล่
My good deed. Hey, Teeny, enjoy the amplifier. I bring thunder. Shielding never hurts.
I am ready to put on a show! Fire mode! One of Moon Knight's arms.
I unleash the
ตัวน้องสวยจัดสมเป็นเมนน้องปอนสมเป็นเมนน้องปอน
You know your spells, mate.
สมเป็นเมนน้องปอน
ห้าตัว
สมเป็นเมนน้องปอนจริง
Sorry to
ก็ฆ่าห้าตัวกันแล้วแหละ
Khonshu.
Such newfound power.
Someone scratch my back. Enemy in front of us. That gives me a strange feeling.
Nothing here. Suspicious.
More dangerous? Abort. Enemies will be coming. Any healing is good.
Judge, jury, by the eye
โอ้ย
Judge, jury.
รอดไหมนี่
Now the ride the winds.
ได้อยู่
Goodbye. For now. Only
มันเข้ามาหมดปะ
left.
ยังมาไม่หมดแต่มาเยอะอยู่
The moon haunts you.
Feel the thunder.
เอากินได้
Feel the wrath of the goddess! I lift up my combat.
4 พีคุ้มอะบอกเลย
Thunderbolt!
Got more dangerous enemy in front of us.
โหเดียวสวย
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยไม่มีว่ะ เอาฮิวไปไหนอะ
ดู
ตายเหรอ
ที่ได้ตาย
Final 10 seconds.
I will not ride the winds.
เทียสองตัวแล้วทีมทำอะไรหน่อยวิ ทีให้หมดเลยเว้ยที
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
We'll have to keep fighting until we have a winner.
พี่วันด้าตัวมันพี่บอลวันด้าตัวมันตัวล็อกเป้าตัวโคตรโง่เลย
Anyone willing to help?
สวย
โอเค
ช็อตปอ15ตัวไฮไลท์ดูไฮไลท์เลย
2-0.
ดูไฮไลท์ว่ะ
ไฮไลท์บอลแบบโคตรคมอ่ะ
Another epic victory!
ไฮไลท์สุดแต่ที่เหลือโง่
Bruh.